เห็ดเผิ้งแม่มด งามๆ ดอกบักใหญ่ เก็บเลยแม่ตู้ เก็บเลยนี่ อุ้ย นี่ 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 นี่ดอกหนึ่ง
แม่นบ่นี่ยัง
อันนี้ก็เห็ดเผิ้ง
ยังบ่ฮู้
บ่ฮู้ เฒ่าแล้วว่าซั่น อันนี้ก็ดอกหนึ่งงามๆ เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วนี่ นี่ ตุ่มๆ ตุ่มๆ หักน้อยๆ หนึ่งนี่
เออ ตัวนี้แหละคัก นั่น แซ่บ
ว้า เบิ่งขา ดอกบักใหญ่ อันนั้นคือเห็ดปวกเนาะ นี่ อันนี้ก็ดอกบักใหญ่ ขาบักใหญ่พุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ ป๊าดโธ่ ตัวนี้ก็แม่น พี่น้อง พี่น้อง อันนี้แม่นเห็ดดอกบักใหญ่พี่น้อง มีบางคนเพิ่นก็ว่ากินได้ อันนี้แม่นเพิ่นฮ้อง บางคนเพิ่นฮ้องว่าเห็ดคก เพราะว่ามันจะเป็นต้นก้านใหญ่ๆ แล้วมันจะมีอันน่ะ ลุบๆ ลง เบิ่งเกิดขึ้นบักหลายๆ เลย เห็นบ่พี่น้อง งามอีก เพิ่นว่ากินแซ่บว่าซั่น เอามานึ่งจ้ำแจ่วกิน แต่ข้อยก็บ่ได้เคยกินเนาะ ข้อยย้านว่ามันเป็นเห็ดพิษ ตีนเตะมันพร้อม <laughs> มาย่างเลาะเบิ่งเห็ดนะ เห็นแล้วก็เตะมันหลิ้น <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งข้อยแหม ตาหัวเนาะ อันนี้ก็เห็ดเผิ้งว่าซั่น แม่นบ่
นี่แหละ แม่นบ่ จับบ่ เห็ดตูขมมันติบ่
ได้เบิ่งพื้นมันมาเบิ่งดู
เออ แม่น แม่นอีหลี เมืองไทยเห็นอีนางกระเทยไปเก็บสีนี่ล่ะ
แม่นบ่
แล้วว่าเห็ดเผิ้งอัน
นี่ดอกหนึ่งนี่ ตัวนี้มันเห็ดหยังนี่พี่น้อง ก้านบักใหญ่พุ้นน่ะ เห็นบ่ ขาใหญ่ๆ ดอกเพิ่นเป็นบานๆ ตาแซ่บแท้ หรือว่าเห็ดไข่มุกบ่ แม่นบ่พี่น้องจ๋า เบิ่งนำกันเด้อ แม่นบ่นี่นะ เห็ดไข่มุกแม่นบ่พี่น้อง งามเนาะ แต่ก็บ่เอาดอก เพราะว่าบ่ฮู้จัก เอาเพิ่นปลูกไว้บ่อนเก่านี่ก่อนเนาะ งามคัก พี่น้องจ๋า เห็ดนี่คือเห็ดปวก คือเห็ดปวกบ้านเฮา ຫາກບໍ່ໝັ້ນໃຈ ບໍ່ແນ່ໃຈ ບໍ່ເກັບເດີ. ເຫັນບໍ່ນີ້ ມີຫຼາຍເດ້ ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຈັກໜ່ອຍ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນເຫັດເຜິ້ງນີ້ ໂອ້ຍ ນີ້ເຫັດເຜິ້ງ ໄດ້ອີກລະດອກໜຶ່ງ. ບໍ່ໝານປານໃດນະ ເພາະວ່າປ່ານີ້ບໍ່ມີເຫັດຫຼາຍເວີຍ ມີແຕ່ເຫັດໜ້າແຫຼພຸ້ນນະ ຢູ່ເທິງພຸ້ນ ກັບເຫັດອັນ ເຫັດອີ່ຫຍັງ ເຫັດໄຂ່ມຸກຫຼາຍໆ. ຂ້ອຍບໍ່ເອົາ ຂ້ອຍເອົາແຕ່ເຫັດເຜິ້ງນີ້. ຕົວນີ້ກຳລັງງາມ. ເຈີຍາມໃດກໍມີແຕ່ບາດເຈົ້າເຖົ້າແລ້ວ ມີແຕ່ຕົວເຖົ້າໆ. ຕົວນີ້ນະ ຕົວນີ້ບໍ່ເຖົ້າເດີ ຕົວນີ້ນະ. ນີ້ ໂອ້ຍ ພີ້ນະ ເຖົ້າໝົດແລ້ວນີ້ ເຖົ້າໝົດ ເຖົ້າໝົດ ເຖົ້າໝົດ. ໂອ້ຍ ຕາຍ ຕາຍ. ແຖວເທິງຫັ້ນກໍມີ ແຕ່ບໍ່ຂຶ້ນໄປດອກ ຄ້ານປີນ. ອັນເຫັດດຳໆນີ້ເຫັນຫຼາຍໆ ເຫັດດຳໆນີ້ ນີ້ ເຫັດດຳໆນີ້ ຮະ?
ເອົ້າ ນີ້ແຫຼະເຫັດເຜິ້ງ ອັນນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ຫັ້ນເຫັດຫັ້ນນະ ເຫັນວ່າໃນຂາວໆນີ້ເຫັດຫຍັງ?
ເຫັດປວກເດືອນເກົ້າພຸ້ນ.
ນີ້ໆໆ ກິນໄດ້ບໍ່ຕົວນີ້?
ເອີ ຕົວນີ້ແຫຼະ ລາວວ່າເຫັດຄົກນະ.
ອັນນີ້
ເຫັດຄົກບໍ່ ຫຼືເຫັດຫຍັງ? ເຫັດຖ່ານບໍ່? ໄດ້ບໍ່ເຮີ້ຍ?
ເຫັດຄົກ.
ເອີ
ຕັດ
ໂອ້ ໝົດ.
ອັນນີ້ມັນເຫັດຄົກ ຫຼືວ່າເຫັດຖ່ານແມ່ນບໍ່?
ຫຼືວ່າເຫັດ
ເຫັດຫຍັງ?
ເຫັດດິນ.
ຂ່າ.
ເຫັດຂ່າ. ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ໆຫັ້ນແມ່ນເຫັດຂ່າບໍ່? ສ່ຳສອງຝ່າມືພຸ້ນໃດ໋. ຂ້ອຍເຫັນນະ.
ບໍ່ ຄັນມັນໂກນ ໂກນ
ບໍ່ໂກນໄດ້ ງາມໆອີກ.
ຄັນມັນໂກນຈັ່ງຊີ້ນະ ມັນກໍວ່າເຫັດຄົກ ກໍແມ່ນເຫັດຄົກກັບຂ່າ ຢາງດອກກ້ຽງໆ.
ໂອ້ ອັນນີ້ເຫັດ ອັນນີ້ແມ່ນເຫັດຂ່າເນາະ.
ຂ່າ ນີ້ໆໆ ພື້ນນີ້ ພື້ນ
ມີຢາງດອກກ້ຽງໆ. ເອົາ ຂ້ອຍຢຽບ ມັນມີຢາງຊິ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ເອົາ.
ດອກກ້ຽງໆ.
ໂອ້ ໄປໆ ໄປພຸ້ນ.
ຕີນມັນຫັ້ນມີຫຍັງກັດໂລດ.
ແມ່ນຫວາ?
ເອີ.
ໂອ້
ອັນນີ້ເຫັດຂ່າ.
ເອົາ ຄືບໍ່ເອົາ?
ມັນບໍ່ເອົາດອກເຫັດຂ່າ
ມັນບໍ່ແຊບເນາະ.
ມັນຂົມ.
ຂົມ. ນີ້ເຈີອີກແລ້ວ ນີ້ເຫັດເຜິ້ງນີ້.
ເອົາແມ່ ເຈ້ໝູເຫັດເຜິ້ງເຫັດຕົວນັ້ນ.
ນີ້ ເອົາ ມາເອົາໄວ້ ນີ້.
ເອີ ເຫັດເຜິ້ງ. ໂອ້ຍ ເຖົ້າແລ້ວ
ເຖົ້າແລ້ວ. ຕົວນີ້ໃຊ້ໄດ້ເນາະ.
ເອີ ຕົວນີ້ໃຊ້ໄດ້.
ເອີ ຕົວນີ້ໄດ້ຢູ່ວ່າຊັ້ນ. ຫັ້ນໆໆ ທາງໃນຫັ້ນເຂົ້າໄປເອົາໄໝ?
ມັນເຄີຍມາເລາະ ມັນຕາດີເດ້.
ນີ້
ນີ້ຕົວໜຶ່ງ
ຫັ້ນອີກນີ້ ຫັ້ນ ຫັ້ນດອກໜຶ່ງຢູ່ຫັ້ນ.
ໂອ້ຍ ເຫັດເຜິ້ງມັນຢູ່ນຳຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ເນົ່າລະ ເຖົ້າລະ.
ນີ້ອີກດອກໜຶ່ງນີ້ ນີ້ໆ ແມ່ຕູ້ ອ່ະ ເກັບໃຫ້ ນີ້. ອັນນີ້ເຈີອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເຫັດເຜິ້ງແມ່ມົດນີ້ ເຫັດເຜິ້ງແມ່ມົດແລ້ວ.
ນີ້ກໍແມ່ນນີ້
ນີ້
ນີ້ຊົງໄດ້ ເອີ ເທື່ອກ່ອນລາວວ່າກິນໄດ້ໂຕນີ້.
ສາມດອກ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
เบิ่งนี่พี่น้อง นี่ มีอีกดอกหนึ่ง ทางนี้ก็มี มีดอกหนึ่ง อันนี้ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง มีคนมาเหยียบละ อันนี้สองดอก มีคนมาเลาะเหยียบมันเลย สองดอก นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ก็มี เห็ดหยังนี่พี่น้อง อุ้ย อุ้ย เห็ดเผิ้งขม เฒ่าแล้ว นี่ ก้านบักใหญ่พุ้นนะ พุ้นนะ อันนี้อีก สองดอก มาพ้อเห็ดคกอีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่นี่ ก้านเพิ่นจะเป็นแบบใหญ่ๆ ยาวๆ แล้วเพิ่นก็จะมีแบบโกนๆ ลงทางกลาง คือครกตำแจ่วนี่แหละ เจอเห็ดอันนี้แหละพี่น้อง ย่างไปย่างมาเจอตลอด แถวนี้ แถวลัดนี่มีเห็ดนี่ขึ้นหลาย ย่างหาเห็ดเผิ้ง เจอเห็ด เห็ดหนังไก่ งามบ่พี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย จะแม่นงาม เป็นพุ่มอยู่ปานดอกไม้ แถวต้นไม้ตัวนี้ ปานดอกไม้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้เพิ่นเกิดห่างจากต้นไม้หน่อยหนึ่ง บักใหญ่เลย ข้างนี้ก็มี นี่ ใกล้ๆ แคมทาง เห็นไหม ປານດອກໄມ້ເນາະ. <laughs> ເຈີຫຼາຍຂະໜາດເຫັດໂຕນີ້. ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ຖ້າມັກຄລິບນີ້ແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດເລີບ ກົດໄລ ກົດ Subscribe ໃຫ້ກຸ້ງมี่LAOusa ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດກະດິ່ງເພື່ອຈະໄດ້ຕິດຕາມຄລິບໃໝ່ໆຂອງກຸ້ງมี่LAOusa ວ່າຊິສ້າງຄລິບອີ່ຫຍັງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກເນາະ. ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ຂອບໃຈທຸກການຮັບຊົມເດີ ບາຍບາຍ.